ครับ อันนี้ผมเจ็ค BK ดูซินี่ใครเอ่ย น้ากมล นี่จะมาวันนี้จะมาสาธิตเรื่องเอ่อคลัตช์ของน้ากมล ดูซิระดับอายุแค่นี้ยังขับรถซิ่งได้อะ แล้วไม่ต้องพูดถึงว่า อายุไม่สำคัญครับรถซิ่งเนี่ย อายุนี่ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ผมบอกว่าจะขับรถซิ่งไม่ได้แล้วครับดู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 น้าซอยดูน้าซอย น้าแข็งไหมนิ่มเงี้ยเงี้ยโอ้โห ซอยยิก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 อะไรนะ สุดยอดนะครับคลัตช์ BK เดี๋ยวให้น้าเขาลองขยับรถนิดนึงว่าคลัตช์มันสั่นไหม อ่ะเห็นไหมดูดูดูแล้วนะ ไม่มีกระตุกเลยครับเนี่ย นี่ไม่มีกระตุก โอเคขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับ